สวัสดีครับ กลับมาสู่ช่วงของลงทุนเป็นเห็นความสำเร็จนะครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของปัจจัยสู่ความสำเร็จ นะครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วครับ เราได้คุยกันถึงเป้าหมายของการลงทุนนะครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมได้ลิสต์หรือยังครับว่าเป้าหมายของการลงทุนของท่านผู้ชมนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราต้องเอาเป้าหมายเหล่านั้นครับ เพื่อจะมาวิเคราะห์ว่าปัจจัยไหนที่จะทำให้การลงทุนของเรานั้นไปสู่ความสำเร็จนะครับ เหมือนที่ผมได้เขียนไว้ในหนังสือครับ Pocket Book เรื่องลงทุนเป็นเห็นความสำเร็จนะครับ เราได้มีการพูดถึงครับปัจจัยที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในการลงทุนนะครับ ปัจจัยที่จะไปสู่ความสำเร็จในการลงทุนนั้น เป็นการเชื่อมโยงมาจากเป้าหมาย สี่ เป้าหมายที่เราได้พูดไปในสัปดาห์ที่แล้ว นะครับนำเชื่อมโยงมาสู่สัปดาห์นี้ครับว่า ปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำให้เราสำเร็จในเป้าหมายเหล่านั้น นะครับ สิ่งที่หนึ่งครับ ปัจจัยที่หนึ่งที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในการลงทุน ก็คือวินัยในการลงทุน นะครับ ผู้ลงทุนครับจำเป็นต้องมีวินัย เหมือนที่เราสอนเด็กๆครับ เราพยายามสอนลูกสอนหลานนะครับ ให้มีวินัยในการออม วินัยในการลงทุนก็เป็นเช่นเดียวกันครับ อย่างเช่นเราสอนเด็กว่าเด็กๆนะ กลับมาจากบ้าน กลับมาจากโรงเรียนมาบ้านนะครับ มาถึงบ้านแล้วควรจะเอาเงินที่เหลือหยอดกระปุกเก็บเงินไว้นะครับ เราสอนลูกสอนหลานแบบนั้น ตัวพ่อตัวแม่ตัวปู่ตัวย่าใครก็ตามนะครับ ต้องมีการปฏิบัติแบบนั้นด้วยเป็นตัวอย่าง นะครับ ต้องมีวินัยในการออมเช่นเดียวกัน ระดับผู้ใหญ่จะลงทุนอย่างไรจะออมอย่างไร นะครับ ง่ายๆครับ ปีนี้เรามีเงินเหลือ นะครับ ปีนี้เรารวมแล้วทั้งปีเรามีเงินเหลือ หนึ่งแสน บาทสมมุติ เราบอกว่าเราเอา ห้าหมื่น บาท ไปซื้อทองคำเก็บไว้ไหม เอา หกหมื่น บาทไปซื้อทองคำเก็บไว้ไหม ก็เป็นวินัยในการลงทุนแบบหนึ่ง นะครับ ทุกปีทำแบบนี้ก็ต้องมีวินัยแบบนี้ แต่นักลงทุนไปไม่ถึงเป้าหมายครับ เพราะว่าอะไร เพราะปีนี้ทำปีหน้าลืม อีกปีทำอีกปีไม่อยากทำแล้ว นะครับ อย่างนี้คือไม่มีวินัย มันก็จะไม่นำไปสู่ความสำเร็จนะครับ ประเด็นแรกเป็นประเด็นที่สำคัญ เราต้องปลูกฝังลูกหลาน ปลูกฝังจิตสำนึกของตัวเราด้วยว่าการมีวินัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการออมเงิน ในการลงทุน นะครับ สิ่งที่สองครับขาดไม่ได้ คือการกระจายการลงทุน เรามีวินัยดีครับ เราลงทุนดี แต่เราไม่กระจายการลงทุน การลงทุนนั้นก็จะไม่ไปสู่ผลสำเร็จ เช่นเราบอกว่าทุกปีครับเราเก็บเงินไว้ ทุกปีเรามีเงิน หนึ่งแสน บาทเพื่อจะเอาไปลงทุน เราก็เอาไปซื้อหุ้นบริษัทกอไก่ นะครับ ผมไม่ยกชื่อบริษัทจริงนะครับ บริษัทกอไก่ ปีที่สองก็เอาไปลงทุนในบริษัทกอไก่ ปีที่สามก็ลงทุนบริษัทกอไก่ แปลว่าเราไม่กระจายการลงทุน ถ้าเราลงทุนไปกับบริษัทกอไก่สิบปี บริษัทกอไก่เลิกกิจการล้มละลาย นะครับ พังทลายทางธุรกิจ เงินที่เราออมไว้กับบริษัทกอไก่กลายเป็นศูนย์ทันที นะครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนต้องกระจาย การลงทุนต้องกระจายแปลว่าเงินส่วนหนึ่งอาจจะซื้อหุ้นสามัญ การซื้อหุ้นสามัญในตลาดหลักทรัพย์ ไม่ได้แปลว่าเราต้องซื้อหุ้นบริษัทเดียว เราต้องซื้อหลายๆบริษัท เพื่อกระจายการลงทุนออกไป ซื้อหุ้นธนาคารบ้าง ซื้อหุ้นบริษัทประกันชีวิตบ้าง ซื้อหุ้นบริษัทพลังงานบ้าง ซื้อบริษัทบันเทิงบ้าง ขยายการลงทุนออกไป เงินบางส่วนเอาไปซื้อทองคำบ้าง เงินบางส่วนเอาไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลบ้าง เป็นการกระจายการลงทุนออกไป เพื่อลดความเสี่ยง ความเสี่ยงของเรานั้นก็จะ น้อยลง นะครับ สิ่งที่สามครับเป็นสิ่งที่ควรรู้ และเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องใส่ใจกับมันพอสมควร คือสภาพแวดล้อมทั่วไป หรือเราเรียกมันว่าปัจจัยทางเศรษฐกิจ เราต้องรู้ครับเศรษฐกิจอยู่ขาขึ้นหรือขาลง ถ้าเศรษฐกิจอยู่ขาลงแล้วเราก็เพิกเฉยกับการลงทุน เงินที่เราลงทุนอยู่อาจจะสูญหายหมด นะครับ เราต้องรู้ด้วยว่าเงินที่เราอยู่นั้นเราควรจะรักษามันอย่างไร ภายในสภาวะเศรษฐกิจแบบไหน เศรษฐกิจตกต่ำเราควรจะดูอย่างไร เศรษฐกิจขาขึ้นเราควรจะทำอย่างไร นะครับ ผมฝากไว้ครับ สามปัจจัยสู่ความสำเร็จนะครับ ก็คือมีวินัยในการลงทุน รู้จักการกระจายการลงทุน และรู้สภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจ นะครับ ผมฝากไว้สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ สามเรื่อง วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ